สนุกคิด
Yeah, yeah. That's right. Come on, come on, come on.
สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับช่างคิดช่างสังเกตกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูวิทยาพาเด็กๆมาหาขนมอร่อยๆทานกัน แต่การทานขนมนั้นมันก็มีวิทยาศาสตร์แสนสนุกให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วย แต่จะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลยครับ
สั่งกันเต็มที่เลยนะ <laughs> วันนี้เด็กๆนี่น่ารักจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเลี้ยงครู
งั้นกลับเลยดีกว่า
เออเดี๋ยวก่อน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 กลับเลยใช่ไหมจากโคราชไปเลยเนี่ยโอ้ไกลเหมือนกันต้องนั่งรถไปแล้วเด็กๆไปจองตั๋วกันแล้วหรือยังล่ะ <laughs> เออ
ไปไปเถอะ
เออจะไปไหนกันจะไปไหนกันจะไปไหนเด็กๆไปไหน
เอ้า ก็ไปซื้อตั๋วไงคะครู
นี่ไม่คิดจะยอมครูเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่
เอาถ้าไม่ยอมครูยอมเองก็ได้นั่งเลยมื้อนี้สั่งเต็มที่เลยจ้ะโอ้โห
เอ
เด็กๆผมครับนี่อ่ะสั่งอะไรสั่งอะไรสั่งอะไร
นาน่าเอาสตรอเบอรี่ชีสครกค่ะ
เค้ก
งั้นหนูเอาเค้กช็อกโกแลตค่ะ
เค้กช็อกโกแลต
ผมเอาลอดช่องน้ำกะทิครับ
ส่วนของผมเป็นเออเป็นแค่กาแฟร้อนก็พอนะครับอืมอ่าโอเค แหมเติมพลังกันใหญ่เลยนะนี่ยังไม่เริ่มทันจะออกไปทัวร์ที่ไหนเลยนะเนี่ย
โอ้ยแน่นอนค่ะครูพวกเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเพราะว่าทริปของครูแต่ละอันเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เบาๆเลยค่ะครูเนี่ยเราเนี่ยจะต้องกินน้ำตาลเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่เป็นลมไง
ครูคะ ทำไมน้ำตาลถึงทำให้เราสดชื่นนะคะ
ทำไมเวลาเราที่ทานน้ำตาลเข้าไปแล้วร่างกายถึงได้สดชื่นใช่ไหมต้องบอกเลยว่าน้ำตาลเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในร่างกายเนี่ยเขาจะแปลค่าไปเป็นพลังงานเออทำให้เราเนี่ยสดชื่นกระปี้กระเป๋าลองสังเกตง่ายๆนะเด็กๆวันไหนถ้าเกิดว่าเราทานพวกแป้งหรือว่าน้ำตาลน้อยๆเนี่ยนะเราจะรู้สึกหงุดหงิดทำอะไรมันก็ไม่ค่อยสบายทำนู่นทำนี่มันก็จะเชื่องช้าไปหมดบางคนเนี่ยถึงขั้นหน้ามืดวิงเวียนศีรษะต้องมีการพกลูกอมติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาเพราะต้องบอกเลยว่าน้ำตาลนี่นะครับผมทำหน้าที่ส่งผลโดยตรงต่อร่างกายเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่ะพูดมายาวขนาดนี้แล้วรู้ไหมว่าน้ำตาลที่เราทานอยู่เนี่ยมาจากไหน
ก็ซื้อมาจากตลาดสิครับ
ซื้อมาจากตลาดบางครั้งครูก็ไปหาซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตรู้แชมป์ไม่ใช่ครูแค่ถามว่าเอ๊ะเขามีขั้นตอนอะไรหนอทำไมเราถึงได้ทานน้ำตาลกันมันมาเป็นยังไงเออ
ก็เอามาจากโรงงานน้ำตาลไงครับ
สุดยอด
อืม ก็ใช่นะคะแล้วเราก็ได้เห็นการหีบอ้อย
อืมใช่ค่ะครู แล้วพอได้น้ำอ้อยนะคะ เราก็เอามาต้มจนได้น้ำเชื่อม เป็นไงล่ะคะ พวกเราสามคนเก่งมากๆเจ๋งไหมล่ะคะครู
ไม่เท่าไหร่นะเพราะครูเนี่ยถามถึงน้ำตาลไม่ใช่น้ำเชื่อมนะจ๊ะ เออซีดเลยซีดเลย
ไม่ได้สินะคะครู เพียงแค่พวกเรายังไม่พร้อมที่จะตอบค่ะ
โอ้โห
ใช่
แหมเล่นตัวเก๊กสุดยอดเอาแหละในช่วงที่เรารอขนมกันอยู่นี่นะครูว่าพวกเราเนี่ยไปดูเรื่องราวของความหวานกันต่อดีกว่าว่าเมื่อเราได้น้ำเชื่อมมาแล้วทำอย่างไรถึงจะได้น้ำตาลอืม
มาแหเด็กของเราก็ความจำดีเหมือนกันนะครับเนี่ยจำได้ซะด้วยว่าเมื่อได้อ้อยมาก็จะนำมาสู่กระบวนการต้มเพื่อระเหยเอาน้ำออกจากนั้นก็จะได้น้ำอ้อยเข้มข้นหรือว่าน้ำเชื่อมนั่นเองครับและจากนั้นก็จะเอาน้ำเชื่อมที่ได้ไปเคี่ยวเพื่อระเหยเอาน้ำออกจนน้ำเชื่อมถึงจุดอิ่มตัวและที่จุดอิ่มตัวนี้เองก็จะเกิดผลึกน้ำตาลขึ้นมา จากนั้นก็นำไปเข้าเครื่องเหวี่ยงเพื่อปั่นแยกผลึกน้ำตาลออกจากกากน้ำตาลโดยผลึกน้ำตาลที่ได้นั้นครับก็จะเป็นน้ำตาลทรายดิบเพื่อรอนำไปผลิตเป็นน้ำตาลทรายขาวต่อไปแล้วครับเด็กๆ
ช่างคิดและช่างสังเกต
โอ้โห เรียกได้ว่าเกลี้ยงสุดๆเลยทีเดียวเป็นเด็กก็ดีอย่างนี้นี่แหละสามารถกินน้ำตาลได้เยอะๆแบบว่าไม่จำกัดกันเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรจะทานน้ำตาลเยอะนะโดยเฉพาะพวกขนมอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็นอันตราย
อืม อย่างนี้แสดงว่าคุณครูวิทยาก็ต้องลาเว้นนะสิคะ
น้อยๆนะ
หน่อย
น้อยๆหน่อยผมของครูยังไม่ได้ขาวถึงขนาดนั้นอย่าหล่อนครูนี่นะยังสามารถทานของหวานไปได้อีกยาวนานแสนนานเลยทีเดียวอ่าเอาละตอนนี้เด็กๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจากน้ำเชื่อมเนี่ยกลายมาเป็นน้ำตาลได้อย่างไรน้ำตาลนั้นก็มีมากมายหลายชนิดอย่างที่ครูหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยชอบเอามาใส่ในกาแฟนี่นะครับก็คือน้ำตาลทรายน้ำตาลก้อนน้ำตาลกรวดหรือว่าลักษณะที่มันมีแบบแตกต่างออกไปอย่างอื่นก็คือน้ำตาลปี๊บนั่นเอง
อือหือโหยครูเก่งอ่ะ
มันธรรมดาอยู่แล้วสุดยอดอยู่แล้วเอางี้ด้วยกันครูอยากจะถามหน่อยเด็กๆคงจะไม่รู้ <laughs> ลักษณะทางเคมีนะ ผลึกแข็งๆสีขาวๆคล้ายๆกับน้ำตาลเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไร
ซูโครสค่ะ
ซูโครสครับ
ทำไมรู้อ่ะแล้วแล้วแล้วน้ำตาลเนี่ยมันสามารถผลิตมาจากที่ไหนได้บ้าง
อ้อย
โอ้ยซ้ำอันนั้นรู้อยู่แล้ว
ต้นตาลค่ะ
ต้นมะพร้าวค่ะ
ว้าว
เมเปิลน้ำตาลครับ
แล้วก็หัวบีทด้วย
โอ้ทำไมเก่งอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าในทางวิทยาศาสตร์ มีน้ำตาลอะไรบ้าง
ซูโครสค่ะ
ซ้ำ
กลูโคส
แลคโตสครับ
และกาแลคโตสค่ะ
โอ้ทำไมเก่งอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วซูโครสเนี่ยมีที่มาจากไหนบ้าง
ก็เป็นน้ำตาลที่สกัดจากอ้อย บีทรูท น้ำตาลสีลำ สาเล่าแล้วก็น้ำตาลเมเปิลค่ะ
แล้วกลูโคสล่ะ
กลูโคสเป็นน้ำตาลที่ได้จากผลไม้ที่มีรสหวาน เช่น องุ่น ส้ม ข้าวโพดหวาน หัวผักกาดแดง ซึ่งน้ำตาลกลูโคสเนี่ยจะมีรสหวานน้อยกว่าน้ำตาลอ้อยค่ะ
อ่าแล้วฟรุกโตสล่ะ
อยู่ในผลไม้สุกน้ำผึ้งแล้วก็ ผักบางชนิดครับซึ่งมีความหวานมากกว่าน้ำตาลอ้อยครับ
โอ้โหแล้วแลคโตสล่ะ
แลคโตสอยู่ในนมและผลิตภัณฑ์นมค่ะครู
แล้วกาแล็กซี่ล่ะ
กาแลคโตส
เออเออนั่นแหละ
กาแลคโตสเป็นน้ำตาลที่ได้จากการย่อยสลายของน้ำตาลแลคโตสอยู่ในน้ำนมและผลิตภัณฑ์นมค่ะ
ศิษย์ของครูวิทยาเนี่ยโอ้โหเก่งกันมากเลยแต่เดี๋ยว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 ขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับที่เด็กได้ตอบมานั้นทั้งกลูโคสฟรักโตสกาแลคโตสและอีกหลากหลายชนิดนั้นก็สามารถแบ่งออกมาเป็นสองชนิดครับคือหนึ่งน้ำตาลโมเลกุลเดียวหรือว่าโมโนแซคคารายด์เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีโมเลกุลเล็กที่สุดเมื่อทานเข้าไปอุ้ยไม่ต้องผ่านการย่อยแล้วครับโมโนแซคคารายด์ทุกชนิดนี้จะมีผลึกสีขาวละลายในน้ำแล้วก็มีรสหวานครับมีสูตรทั่วไปก็คือ ซี เอช ทู โอ เอ็น ส่วนการเรียกชื่อนะครับก็จะเรียกตามจำนวนอะตอมของคาร์บอนและก็ลงท้ายด้วย โอส เช่น ซี ห้า เอช สิบ โอ ห้า อันนี้เรียกว่าเพนโตสเป็นต้นซึ่งน้ำตาลกลุ่มนี้ก็ได้แก่กลูโคสฟรักโตสกาแลคโตสและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือว่าไดแซคคารายด์เป็นคาร์โบไฮเดรตที่แตกตัวให้โมโนแซคคารายด์ได้จำนวนสองโมเลกุลโดยน้ำตาลโมเลกุลคู่นะครับจะมีสูตรโมเลกุลเหมือนกันเลยก็คือ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด โดยสูตรนั้นนะครับก็จะมาจาก ซี หก เอช สิบสอง โอ หก บวกกับ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ก็จะได้ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด บวก เอช ทู โอ ซึ่งก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดียวบวกน้ำตาลโมเลกุลเดียวจะได้น้ำตาลโมเลกุลคู่บวกน้ำซึ่งน้ำตาลกลุ่มนี้ก็ได้แก่ซูโครสมอลโทสแล้วก็แลคโตสครับเด็กๆ
อุ้ยทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย ลูกศิษย์ใครเนี่ย
ครูวิทยาค่ะ
ครูครับแชมป์เห็นน้ำตาลทรายสีน้ำตาลปนแดงกับน้ำตาลทรายสีขาวมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับครู ครูครับ ครูครับ ชาตินี้ฉันจะรู้ไหม
อ้าวครูวิทยาของเราตื่นตอนไม่เลิกซะแล้วครับฮ่อครูไม่ว่างตอบเอาเราตอบให้ได้ครับ เอาเด็กๆถึงครูวิทยาจะไม่ตอบแต่เดี๋ยวตอบให้ครับน้ำตาลสีขาวๆนั้นเรียกว่าน้ำตาลทรายขาวส่วนน้ำตาลที่มีสีน้ำตาลออกแดงนั้นนะครับเขาจะเรียกกันว่าน้ำตาลทรายแดงส่วนจะมีความต่างอย่างไรนั้นอ่าตั้งใจฟังครับเริ่มกันที่น้ำตาลทรายขาวมีการผลิตแบบนี้ครับคือเริ่มกันที่นำน้ำตาลทรายดิบเนี่ยมาผสมกับน้ำร้อนแล้วนำไปปั่นละลายเพื่อล้างคราบหรือว่ากากน้ำตาลออกจากนั้นก็จะถูกนำไปเข้าเครื่องเหวี่ยงเพื่อปั่นละลายอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผลึกที่ยังไม่ละลายเนี่ยได้ละลายนะครับจากนั้นก็กรองด้วยเรซินจนได้น้ำเชื่อม จากนั้นก็นำไปเคี่ยวเพื่อระเหยเอาน้ำออกแล้วก็นำไปปั่นเพื่อให้ได้ผลึกน้ำตาลจากนั้นก็นำไปอบเพื่อไล่ความชื้นแล้วก็จะได้เป็นน้ำตาลทรายขาวที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไป ส่วนน้ำตาลทรายแดงก็เป็นน้ำตาลที่มาจากอ้อยเหมือนกันนะครับแต่เป็นน้ำตาลที่ไม่ได้ผ่านการฟอกสีอย่างสมบูรณ์ดังนั้นน้ำตาลทรายแดงจึงมีสารจากธรรมชาติจากอ้อยอยู่บ้างน้ำตาลทรายแดงก็จะมีความชื้นอยู่แล้วก็มีกลิ่นน้ำตาลไหม้รวมถึงมีกากน้ำตาลติดอยู่จึงเป็นสีน้ำตาลคล้ำแล้วความแตกต่างของน้ำตาลทั้งสองชนิดนี้ก็คือน้ำตาลทรายขาวมีการทำละลายแล้วก็กรองผ่านเรซินส่วนน้ำตาลทรายแดงนั้นละลายครับแต่ว่าไม่ผ่านเรซินนั่นเอง น้ำตาลทรายแดงเนี่ยนะครับจะมีความหวานน้อยกว่าน้ำตาลทรายขาวประมาณครึ่งหนึ่งเลยและน้ำตาลทรายแดงเนี่ยก็ยังมีกลิ่นของอ้อยติดมาด้วยจึงอาจทำให้กลิ่นของอาหารหรือเครื่องดื่มเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าใครชอบก็จะบอกว่าหอมอร่อยขึ้นกว่าเดิมครับและนอกจากนั้นน้ำตาลทรายแดงยังสามารถรักษาโรคได้เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมีคุณสมบัติร้อนสรรพคุณบำรุงกำลังแก้ปวดทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกได้ด้วยนะครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
เอาละเด็กๆหลังจากที่เราได้รู้ถึงความแตกต่างระหว่างน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดงกันไปแล้วนะตอนนี้ตรงนี้เลยเราจะมาทำการทดลองง่ายๆกันบ้าง
แล้วถ้ามันยากล่ะคะครู
รับรองนะดาไม่ยากเลยเพราะว่านะเราจะทำการทดลองกันง่ายๆเราจะมาวัดความแตกต่างกันด้วยการชิมระหว่างน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดงอย่างนี้โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมาทำน้ำเชื่อมกันก่อนทำทั้งน้ำเชื่อมจากน้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงเสร็จแล้วเรียบร้อยพอเราได้น้ำเชื่อมมานะเราก็เอาไปใส่น้ำปั่นแล้วดื่มกันโอเคป่ะ
โอเคค่ะ
อ่าได้เลยงั้นลุยเลยครับผมทำก่อนเลย เอาล่ะตอนนี้นะครับผมเราก็ได้น้ำเชื่อมที่ทำมาจากน้ำตาลทรายขาวและน้ำเชื่อมจากน้ำตาลทรายแดงเสร็จแล้วเรียบร้อยทีนี้เราก็มาทำน้ำผลไม้ปั่นดื่มกันดีกว่า
เย้
การทดลองครั้งนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดงและก็ได้มีการกำหนดปัจจัยอื่นเหมือนกันทุกอย่างทั้งปริมาณน้ำน้ำตาลน้ำแข็งน้ำเชื่อมแม้กระทั่งปริมาณผลไม้ต่างกันก็แต่ชนิดของน้ำตาลละครับผม
แยกไม่ออกหรอกเด็กๆว่าแก้วไหนใส่น้ำตาลอะไรอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิคะครู ถ้าเราไม่ได้เป็นคนปั่นเองนะคะ เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาใช้น้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดง
เอาล่ะทีนี้ครูว่าเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่า ฝั่งไหนที่ใส่น้ำเชื่อมที่ทำมาจากน้ำตาลทรายแดงจ๊ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
แสดงฝั่งนี้คือ
น้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทรายขาวค่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรามาลองชิมกันเลยดีกว่ามา
เย้
เรียนรู้เรื่องวิทย์ ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ที่สวยงาม ที่สวยงาม
เอาล่ะทีนี้ก็เข้าใจกันแจ่มแจ้งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ลองสรุปให้ครูฟังหน่อยว่าน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดงแตกต่างกันยังไง
ผมว่าน้ำตาลทรายขาวนี่มันหวานกว่านะครับ
อืม
อืมแต่ว่าหนูว่านะคะ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันหอมกว่าน้ำตาลทรายขาวหนูว่าอันเนี้ยอร่อยกว่า
อื
อืมแต่หนูว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ
ม
อืมมันก็คล้ายๆกันนะคะหนูเป็นตัวแทนของคนส่วนมากนะคะ
อืม
กินอะไรก็อร่อยไปหมดอะค่ะ
โอเคมากๆเลยแม่วันนี้ครูดีใจมากๆเพราะว่าการทดลองของครูเนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจอะไรได้ง่ายสุดๆเลย
แล้วน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับ
ยังจะถามอีกเหรอเด็กคนนี้ไม่จบเลยครูว่านะเราไปฟังบุคคลท่านนี้ดีกว่าเพราะว่าท่านจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดเลยเชิญครับ
ครับ อื ม
น้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวนี่ประโยชน์ของมันจะเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงล่ะครับ
น้ำตาลที่เราใช้บริโภคกันเป็นอาหารนะคะ ก็จะมีอยู่หลายชนิด น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทรายขาวเนี่ยก็จะแตกต่างกันที่ความบริสุทธิ์เท่านั้นเอง น้ำตาลทรายแดงก็จะมีส่วนอื่นๆ เช่นน้ำอ้อยหรือว่า สารเคมีอื่นๆนะคะ แร่ธาตุบางชนิด เคลือบอยู่บนผิวของผลึกน้ำตาล แต่ว่าน้ำตาลทรายขาวเนี่ยจะได้จากการที่นำผลึกเนี่ยมาล้างจนสะอาด แล้วก็นำไปตกผลึกใหม่ซ้ำก็เลยมีสีขาวบริสุทธิ์ คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือได้คาร์โบไฮเดรตจากน้ำตาลเป็นหลัก
แล้วน้ำตาลมีประโยชน์และโทษต่อร่างกายมากน้อยแค่ไหนครับ
น้ำตาลจัดเป็นสารอาหารแบบคาร์โบไฮเดรตนะคะ อย่างที่เด็กๆคงรู้กันอยู่แล้วว่าคาร์โบไฮเดรตก็คือสารอาหารที่ให้พลังงาน น้ำตาลหนึ่งกรัมก็จะให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ร่างกายได้รับจากน้ำตาลก็คือการเป็นแหล่งของพลังงานที่เราจะนำไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน แต่ในส่วนของโทษก็มีเหมือนกัน คือถ้าเรารับประทานน้ำตาลมากเกินไป แต่ว่าเราใช้พลังงานน้อย เราก็จะได้รับพลังงานมากเกินไป แล้วก็เกิดการสะสมเป็นน้ำหนักตัวที่เกิน แล้วก็เป็นโรคอ้วนตามมาได้ นอกจากนี้น้ำตาลเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลทรายที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ก็ยังเป็นสาเหตุสำคัญของการทำให้เกิดฟันผุด้วย
แล้วร่างกายเราเนี่ยต้องการปริมาณน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนกันล่ะครับ
ในแต่ละวันถ้าจะพูดถึงเฉพาะน้ำตาลเนี่ยคงจะระบุได้ยากว่าเราต้องการน้ำตาลมากน้อยแค่ไหน เราในฐานะนักโภชนาการเนี่ยเราจะมองในเรื่องของพลังงานโดยรวมนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ย ก็จะต้องได้รับพลังงานที่พอเหมาะกับการดำรงชีวิตนะคะ น้ำตาลก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการที่เราจะได้รับพลังงานเหล่านั้น แต่จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยความห่วงใยอยู่ที่ว่า เรามักจะบริโภคน้ำตาลกันเกินความต้องการมากกว่านะคะ โดยที่นักวิชาการก็แนะนำว่าในแต่ละวันเนี่ยเราควรจะกินน้ำตาลเนี่ยไม่เกิน หก ช้อนชา
ในปัจจุบันนี้น้ำตาลสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในด้านใดอะครับ นอกจากว่าจะเอาไปประกอบอาหารทำขนมหรือว่าทำเครื่องดื่มอะครับ
นอกจากในเรื่องของอาหารแล้วนะคะ เราก็ยังใช้น้ำตาลใน เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราอีก เช่น การใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นส่วนประกอบในน้ำเกลือที่ใช้ทางการแพทย์นะคะ เพราะว่ากลูโคสเนี่ยเป็นน้ำตาลที่ร่างกายสามารถที่จะดูดซึม เอาไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว ก็เหมาะที่จะให้คนที่ผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารได้นะคะ หรือว่าใช้ในพวกอาหารสำหรับนักกีฬา แล้วก็ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายทั้งหลายนะคะ เป็นแหล่งของพลังงาน
และน้องๆรู้ไหมครับว่ายังมีน้ำตาลเทียมด้วยนะครับ โดยที่น้ำตาลเทียมนี่สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง สารให้รสหวานที่ได้จากธรรมชาติ อย่างเช่นชะเอมหรือว่าหญ้าหวานเป็นต้น ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือสารให้ความหวานที่ได้จากการสังเคราะห์ อย่างเช่นไซคลาเมต ขันทศกร แล้วก็แอสปาเทม โดยสารที่ให้ความหวานทั้งหมดนี้ถูกคิดค้นมาทดแทนน้ำตาลเพื่อลดแคลอรี่ในอาหาร ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุต่างๆของพวกโรคเบาหวานโรคอ้วนพวกนี้ครับ
เอาละทุกคนหายสงสัยแล้วก็เข้าใจกันอย่างถ่องแท้ แล้วก็ไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วนะ ครูว่าพวกเราเนี่ยรีบกลับไปที่พักกันดีกว่านะ ไปทำบาร์บีคิวปิ้งย่างทานกันแล้วก็นอนกันแต่หัวค่ำพรุ่งนี้จะได้ไปลุยโคราชกันต่อไงดีไหม
อืมดีค่ะ
ดีเลยค่ะ
อืมแต่ว่าครูคะ แล้วนอกจากน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวแล้วเนี่ย มันยังมีน้ำตาลอื่นๆอีกหลายประเภทเลยใช่ไหมคะ อย่างที่ครูบอกตอนแรกอะค่ะ
ถูกต้องแล้วตุ๊ดตู่น้ำตาลทรายยังมีอีกมากมายหลายประเภท และแต่ละประเภทเนี่ยก็นำไปใช้แตกต่างกันด้วย อย่างเช่น
น้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลจากต้นตาลที่เรียกว่าน้ำตาลเมืองเพชรเขาก็ทำเป็นก้อนกลมสีน้ำตาลเข้มมีรสหวานแหลมแล้วก็เค็มเล็กน้อยเรียกกันว่าน้ำตาลปึกน้ำตาลประเภทนี้อุ้ยเหมาะที่จะใส่ส้มตำแล้วก็ยำต่างๆแล้วเอาไปทำน้ำกะทิลอดช่องแกงบวชอืม แซ่บต่อมาก็คือน้ำตาลมะพร้าวคือน้ำตาลจากมะพร้าวนะครับมาใส่ปี๊บหรือว่าทำเป็นปึกมีสีเหลืองอ่อนรสหวานเค็มเหมาะที่จะทำอาหารประเภทเดียวกับน้ำตาลปึกรวมไปถึงการฉาบกล้วยฉาบเผือกอะไรเงี้ยน้ำตาลอ้อยก็ทำจากต้นอ้อยนั่นเองทำเป็นเมล็ดแล้วก็ผงสีน้ำตาลเข้มใช้ทำกับข้าวบางชนิดที่ต้องการให้หอมน้ำอ้อยนะครับอย่างเช่นปลาต้มหวานหมูชมวงหน่อไม้เส้นต้มหมูหรือว่าอาหารประเภทเชื่อมพวกกล้วยเชื่อมอะไรพวกเนี้ยจะได้สีแดงเข้มสวยแล้วก็หอมเลยล่ะครับ ส่วนนี้น้ำตาลทรายชนิดหยาบมีทั้งที่ฟอกขาวแล้วก็ไม่ฟอกขาวใช้ทำขนมประเภทน้ำเชื่อมอย่างพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองรวมทั้งน้ำเชื่อมใส่น้ำผลไม้ต่างๆหรือว่าจะใส่เพิ่มรสในกับข้าวเล็กน้อยหรือว่าใส่ชาใส่กาแฟอู้ได้หมดเลยครับและนี่น้ำตาลทรายละเอียดหรือที่รู้จักกันว่าน้ำตาลไอซิ่งอันนี้จะมีลักษณะละเอียดแล้วก็ขาวมากใช้ทำขนมอบต่างๆครับพวกเค้กคุกกี้ขนมปังนี่ครับน้ำตาลก้อนคือน้ำตาลทรายละเอียดที่อัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆเรียกกันว่าน้ำตาลปอนจะใช้ใส่ชาใส่กาแฟก็ได้เพราะว่าไม่มีผลทำให้รสชาติชากาแฟเปลี่ยนแปลงไปครับ และอย่างสุดท้ายเป็นสิ่งที่ให้ความหวานชนิดแรกๆที่มนุษย์รู้จักนั่นก็คือน้ำผึ้ง ความหวานนี้ได้จากของเหลวในเกสรดอกไม้ที่มีผึ้งเป็นผู้รวบรวมเข้าไว้ด้วยกัน น้ำผึ้งจะมีสีสันแตกต่างกันนะครับ บางทีก็มีสีเหลืองอ่อนๆ หรือว่าจะเป็นเหลืองเข้มออกเขียว หรือสีน้ำตาลอ่อน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเกสรดอกไม้ที่บริเวณผึ้งอาศัยอยู่ และน้องๆรู้ไหมครับว่าทำไมพวกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกทำไมมันถึงไม่เป็นผลึกทั้งทั้งที่มันก็เป็นซูโครส เหตุก็คือมันมีส่วนผสมของสารอื่นๆเจือปนอยู่มากครับ ทั้งวิตามินและก็เกลือแร่ ก็เลยทำให้ตกผลึกได้เพียงบางส่วน เราจึงเรียกน้ำตาลกึ่งตกผลึกครับ ซึ่งน้ำตาลพวกนี้นะครับจะเป็นน้ำตาลที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดเลย
สรุปเลยนะว่าน้ำตาลเนี่ยนะครับผมสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเอาไปทำอาหาร หรือว่าจะเอาไปทำขนม น้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดงนี่นะถ้าเกิดว่าบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าเกิดว่าเราบริโภคมากเกินไป จากประโยชน์จะกลายเป็นโทษทันที
วันนี้นะคะนาดาได้ความรู้มาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ว่ากว่าจะมาเป็นน้ำตาลทรายนั้น ต้องผ่านกระบวนการหีบอ้อยจนได้น้ำอ้อย หลังจากนั้นก็เอามาเคี่ยว และหลังจากนั้นก็เอามาปั่นแยกผลึกจนได้น้ำตาลทรายดิบ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องผ่านกระบวนการอีกมากมายเลยค่ะ กว่าจะได้เป็นน้ำตาลไงคะ
อือหือ
นอกจากน้ำตาลทรายขาวยังมีน้ำตาลทรายแดงซึ่งไม่ผ่านการฟอกสี และยังมีประโยชน์สามารถทำเป็นยาได้ด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
นอกจากนั้นนะคะครูก็ยังมีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด น้ำตาลอ้อย น้ำตาลธรรมชาติ น้ำตาลทรายขาวและขาวบริสุทธิ์ น้ำตาลทรายละเอียดอืมแล้วก็น้ำตาลก้อนด้วยค่ะครู และนอกจากนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าน้ำตาลเนี่ยจะให้พลังงานแก่ร่างกายก็ตาม แต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคเกินความจำเป็นเนี่ยก็จะเป็นผลเสียต่อร่างกายแถมตามมาอีกหลายโรคเลยล่ะค่ะครู ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะบริโภคน้ำตาลเนี่ยเราก็จะต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยค่ะครู เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ยืนยาว
โอ้โหยาวมากเลยจะตุ๊ดตู่จ๋าแต่ก็จากการสังเกตการณ์ของครูเนี่ยวันนี้พวกเราบริโภคน้ำตาลเข้าไปเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นต้องไปออกกำลังกายกันก่อน
โหยไหนบอกว่าจะเลี้ยงบาร์บีคิวไงคะ
อันนั้นมันก็จะเป็นโปรแกรมหลังบาร์บีคิวนะจ๊ะลูก
รัดไม่ได้เหรอคะ
รัดไม่ได้ครูว่าตอนนี้พวกเราว่างอยู่นะไปช่วยครูเนี่ยเลือกซื้อเนื้อมาปิ้งมาย่างกันดีกว่าเอาเป็นว่าใครไปถึงรถก่อนคนนั้นชนะ นี่มันคนหรือประหลอดเนี่ย ไวจัง
อ้าวอยู่คนเดียวเลย เด็กๆรอครูด้วย
น้องๆทุกคนก็คงได้รู้เรื่องน้ำตาลกันเยอะแยะ ทั้งเรื่องชนิดของน้ำตาล ยังไงก็แล้วแต่นะครับ น้ำตาลก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าบริโภคมากเกินความต้องการก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับ ดังนั้นเมื่อเรากินเข้าไปแล้วก็ควรจะออกกำลังกายเพื่อช่วยในการเผาผลาญล่ะครับ ก่อนจากกันไปแล้วก็นี่เลยชมเกรดวิทย์ติดกองถ่ายกันก่อนครับ หลายๆคนอาจจะงงนะครับเนี่ยเอ๋น้ำตาลมันกลายเป็นยานอนหลับได้ไงเนี่ยฮ้าวถ้าอยากรู้ก็ตั้งใจฟังได้เลยครับ การที่น้ำตาลสามารถกลายเป็นยานอนหลับได้นั้นจะพบได้ว่าเมื่อคนเราได้รับน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายนะครับตับอ่อนก็จะปล่อยอินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากตับอ่อนออกฤทธิ์โดยการนำน้ำตาลจากเลือดเข้าไปไว้ในเซลล์ของร่างกายเพื่อใช้เป็นพลังงานเข้าสู่กระแสเลือดโดยแหล่งที่มาของน้ำตาลก็จะมีหลายแห่งครับพวกอาหารจำพวกแป้งก็มีแล้วก็จากน้ำตาลที่มีอยู่ในอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลมงผลไม้อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับจึงมีผลทำให้เกิดการสร้างสารเคมีในสมองซึ่งสารเคมีชนิดนี้จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางซึ่งจะช่วยในการกล่อมประสาทครับจึงทำให้คนเราสามารถลดความกังวลคลายความเครียดต่างๆแล้วก็ยังทำให้เกิดอาการเฮ้ยง่วงเหงาหาวนอนได้เช่นเดียวกับการรับประทานคาร์โบไฮเดรต เอาถ้ายังไม่เชื่อก็ลองสังเกตดูตัวเองแล้วกันครับว่าหลังจากที่โซยข้าวเหนียวส้มตำหรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงหรืออะไรก็ตามที่มันขึ้นชื่อว่าข้าวเหนียวเข้าไปในช่วงเที่ยงๆอ่ะแล้วน้องๆยังง่วงนอนหรือเปล่า อืมถ้าน้องๆมีอาการก็แสดงว่าเอาละครับคุณได้รับน้ำตาลบางส่วนเข้าสู่ระดับกระแสเลือดแล้วเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็มีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวและคู่เป็นส่วนประกอบครับ ทีนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าวิธีการที่จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างสบายๆในยามค่ำคืนก็ยังมีวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับอย่าเผลอกินน้ำตาลหรือของที่มีรสหวานมากเกินไปเพราะว่าของที่มีประโยชน์ก็อาจจะมีโทษได้นะครับแล้วจะหาว่าไม่เตือนอืม
ช่างคิดและช่างสังเกต